ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหารเศษส่วน
สวัสดีครับเด็กๆครับ เรื่องที่จะเรียนต่อไปก็คือการหารเศษส่วนเอ๊ะการหารเศษส่วนเนี่ยเราจะทำยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการหารเศษส่วนเราจะทำกันยังไงมาดูโจทย์ข้อแรกเลยครับ ห้าเศษหนึ่งส่วนสามหารด้วยหนึ่งเศษสามส่วนห้าโอ้เป็นจำนวนคละทั้งคู่เลยนะครับ เราจะต้องใช้หลักการอะไรครับเป็นจำนวนคละทั้งคู่เด็กๆจำได้ไหมครับ ใครตอบในใจลองดูสิครับถูกไหมทำ จำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับอ่ามาดูชุดแรกเลยห้าเศษหนึ่งส่วนสามจะทำเป็นเศษเกินได้ยังไงครับ จำได้ไหมครับนำสามไปคูณ คูณอะไรครับสามคูณอะไรครับคูณห้าและบวกด้วยตัวเศษคือหนึ่ง สามคูณห้าได้สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกและตัวส่วนคงเดิมครับ คือสาม แล้วเราก็หารด้วย หนึ่งเศษสามส่วนห้า หนึ่งเศษสามส่วนห้าเป็นจำนวนคละแล้วทำเป็นเศษเกินยังไงครับ ก็ห้าคูณหนึ่งและบวกสาม ห้าคูณหนึ่งได้ห้าบวกอีกสามเป็นแปดนะครับตัวส่วนก็คือห้าตัวเดิม การหารเด็กๆครับ เราจะต้องคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารคือเศษแปดส่วนห้า เศษแปดส่วนห้านะครับพูดง่ายๆคือเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนนะครับแต่ต้องกลับตัวเศษและตัวส่วนที่ตัวหารเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ เศษแปดส่วนห้ากลับก็คือห้าจะเป็นตัวเศษและตัวส่วนก็จะเป็นแปดนะครับ หลักการคือคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารตอนนี้เราได้ส่วนกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้หลักการเช่นเดียวกันกับการคูณครับเด็กๆครับก็คือจับคู่ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะครับและหาตัวหารร่วม สิบหกกับแปด มีตัวหารคืออะไรครับ ตัวหารร่วมหารสิบหกก็ลงตัวหารแปดก็ลงตัวครับ ก็คือแปด แปดไปหารสิบหกได้อะไรครับ ได้สอง แปดไปหารแปด ได้ผลหารเป็นอะไรครับ หนึ่งตอนนี้ระหว่างสองกับหนึ่งที่เป็นผลหารไม่มีจำนวนใดแล้วที่หารทั้งสองจำนวนนี้ได้ลงตัวนะครับยกเว้นหนึ่ง เราก็จะนำแปดไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนดังนี้ครับสิบหกหารด้วยแปดได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ สอง แล้วเราก็แสดงวิธีคิดแบบนี้ครับก็คือขีดทับสิบหกนะครับแล้วก็เขียนผลหารสองไว้ข้างบนนะครับต่อไปแปด ที่เป็นตัวส่วนนะครับ แปดหารด้วยแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งใช่ไหมครับแล้วเราก็ขีดที่แปดและเขียนผลหารหนึ่งไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มีเศษส่วนคู่ใดอีกครับ ที่สามารถหาตัวหารร่วมได้อีกมีไหมครับ ไม่มีแล้วหลักการเดียวกันครับคือใช้การคูณนั่นเองก็คือตัวเศษคูณตัวเศษนะครับตัวส่วนก็คูณตัวส่วนตัวเศษสองคูณห้าได้สิบ ตัวส่วนสามคูณหนึ่งได้สามพิจารณาครับผลคูณได้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งได้มาจากการเปลี่ยนหารเป็นคูณนี่เองนะครับตอนนี้เราได้ผลหารแล้ว เป็นเศษสิบส่วนสามเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินครับ เป็นเศษเกินใช่ไหมครับก็ต้องทำเป็นจำนวนคละครับสิบหารด้วยสามก็จะได้สามเศษหนึ่ง เขียนยังไงครับสามเป็นจำนวนนับเห็นไหมครับเศษคือหนึ่งก็เขียนเป็นตัวเศษและส่วนก็คือตัวหารตัวเดิมก็คือสามนะครับเราก็ได้ ผลหารเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสาม เด็กๆครับเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับว่าโจทย์การหารข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรครับมาดูกันเลยครับโจทย์ก็คือห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเจ็ด เออเราจะทำยังไงนะโจทย์ข้อนี้ พิจารณาตัวตั้งห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นอะไรครับ เป็นจำนวนคละต้องทำจำนวนคละเป็น เศษเกินก่อนใช่ไหมครับใครตอบถูกนี่แสดงว่าเก่งมากเลยรู้ขั้นตอนแล้วว่าจะต้องทำยังไงนะครับทุกครั้งอย่าลืมนะครับถ้าเป็นจำนวนคละต้องทำเป็นเศษเกินก่อน ทำยังไงครับ สี่ไปคูณ ห้านะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง สี่คูณห้าได้ ยี่สิบนะครับบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดตัวส่วนคือตัวเดิมคือสี่นะครับก็จะเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ เอ๊แล้วก็จะหารด้วยเจ็ดจะทำยังไงนะ เด็กๆจำได้ไหมครับ เจ็ดเป็นจำนวนนับตัวส่วนเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งใช่ไหมครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อตัวส่วนเป็นหนึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนในรูปของการหารให้เป็นการคูณแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารตัวหารคือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งตอนนี้นะครับ เราก็จะเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสี่แล้วก็หารด้วยก็เป็นคูณเห็นไหมครับตัวหารคือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งเราเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็ กลับไปเลยครับเป็นอะไรครับส่วนกลับลองตอบในใจซิใครจะตอบถูกครับ เป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดเห็นไหมครับนี่เราคูณด้วยส่วนกลับแล้วจากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณคือพิจารณาว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนของจำนวนที่นำมาคูณกันตอนนี้นะครับมี คู่ใดที่สามารถหาตัวหารร่วมได้ เด็กๆหาเจอไหมครับคู่ไหนครับ ก็คือคู่นี้ถ้าไม่มีเราก็นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยแต่ถ้ามีเราต้องหาตัวหารร่วมมาหารก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ เจ็ด จำนวนนับใดครับที่หาร ยี่สิบเอ็ด ลงตัวและ เจ็ด ลงตัวครับ อ่าใครจะตอบถูกครับ เจ็ด ตอบถูกไหมครับ เจ็ด ไปหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ผลหารเป็นอะไรครับ สาม เจ็ด ไปหาร เจ็ด ครับ ได้ผลหารเป็นอะไรครับ หนึ่ง หมดแล้วนะครับไม่มีจำนวนนับใดที่หาร สาม และ หนึ่ง ได้ลงตัวยกเว้น หนึ่ง นะครับซึ่งเราไม่หาร ก็นำเจ็ดไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนครับ เจ็ด ไปหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ผลหารเป็นอะไรครับ เป็น สาม เด็กๆจำได้ไหมเราแสดงวิธีคิดยังไงเราก็ขีดทับ ยี่สิบเอ็ด แล้วเขียนผลหารเอาไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปตัวส่วนละครับ เจ็ด เจ็ด หารด้วย เจ็ด ได้ผลหารเป็นอะไรครับ หนึ่ง เราก็ขีดทับที่ เจ็ด ใช่ไหมครับแล้วเราก็เขียน หนึ่ง ไว้แบบนี้ มีคู่ใดระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนที่สามารถหาตัวหารร่วมได้อีกไหมครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเราก็นำตัวเศษคูณตัวเศษนะครับตัวส่วนคูณตัวส่วนตัวเศษคือสามคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ สาม ตัวส่วนคือ สี่คูณหนึ่งใช่ไหมครับสี่คูณหนึ่งได้ สี่ เป็นเศษส่วนแท้ไหมครับ เป็นเศษส่วนแท้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยคือเศษสามส่วนสี่ เด็กๆครับการหารเศษส่วนเราจะใช้หลักการที่ว่า เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับที่ตัวหารนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนวิธีคูณเลยหรือคือพิจารณาดูว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนคู่ใดที่สามารถหาตัวหารร่วมได้นะครับแล้วเราก็หาตัวหารร่วมไปจนกระทั่ง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะพิจารณาดูว่าที่เหลืออยู่นะครับแล้วเราก็นำตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน เมื่อได้ผลคูณเสร็จเรียบร้อยก็พิจารณาดูอีกทีนะครับว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเปล่าเป็นเศษเกินหรือเปล่าถ้าเป็นเศษเกินก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของอย่างง่ายก็คือทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเราก็จะได้คำตอบของการหารนั้นแล้วนะครับเด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆจนเกิดความชำนาญและเด็กๆจะเก่งคณิตศาสตร์ครับ